สวัสดีครับ วันนี้มายางเลาะครับ โอ้เห็ดออกลายไปสั่นออกลายคือเข้ามาแล้วครับ เห็ด นี่ผมจะยางเลาะ ริมไห้นี่ครับเพื่อมีเห็ดครับ ปลาให้มันครับ ถือจอบมาอันนี้เลยครับคุดหนามครับหนามมันหนามมันอันนี้ หนามมัน หนามมันคังครับอยู่ในป่ามันขุดออก ซาออกพร้อม เดี๋ยวมาไปหาเบิ่งเห็ดกันครับ เขาเห็ดออกเยอะว่ะซะออกเยอะคือเขาว่าแหละครับ ไปครับ ว่าจะมีบ่มีครับ เห็ดละงูกแดงเลยครับออกน้ำว้านี่ครับนี่ บรรยากาศดี ฟังทางนั้นผมเลยไปหาครับ น่าจะมีแหละครับเห็ด ไปกันเลยครับผม โอ้ยมุมสูงมุมสูงเด็ดเด็ด น้ำแทงเหรอ จีมห้อยยังได้ครับนี่ น้ำแทงว่าซะ เป็นแทงเป็นแทงนี่เป็นน้ำแทงนะครับนี่ เสียบตีนทะลุหลัง ตีนเลยแล้วครับนี่อันตรายอันตราย ทะลุลงเข่าคุณแล้วครับ น่ากลัวน่ากลัว หาเห็ดต่อครับ คอยก็นั่งเจอแล้วครับเพชรครับผม หนึ่งดอกครับผมนี่ มาหนึ่งดอกครับผมนี่ ที่เหลืองเรืองบานเลยครับ บานเลยครับนี่ ขาเบาตีนเบาไง ดอกมันหนึ่งดอกครับผมเลยคั้นเลยครับมาทาหนามเลย มันมายังครับหนึ่งดอกครับผม เดินต่อ อ่าเราค้างให้มันก็พอแล้วครับถ้ามันออก ผมไปไกลแล้วครับ ไม่ได้ยังเมื่อยย่างครับ เมื่อยเดินครับผม เมื่อยเดิน อุ้ย อ่าเลาะขังให้มันถ้าออกก็มีถ้าบ่ออกก็บ่มีแล้วครับ คอยจะนั่งเพลงพี่สติง โอ้ยบ่มีทางลงเด้อไป อึ๊บ ปาดบก หลายคักครับผม ปานอยู่ข้างเถียงกันข้างเถียงแหงดกครับ เอานี้บ่เบิดบ่บกวีน อุ้ย ครับเบิดดินบักบก หลายหลาย อุ้ยแต่เบิดดินครับผมบักบก นี่แต่หน่วยใหญ่ แต่งัวแล้วมากินนี่ หาเฮ็ดกันต่อครับ ท้าทางออกเหมือนครับมัน ดอกครับผมนี่ ตัวนี้ดอกจูมครับนี่ โอ้ย เห็นละงู ดอกจูมครับบัวเอาอันนี้ เอาแต่ซ้ำนี้พอ <laughs> ดอกดอกเดียวหมูไปใส่เบิด ต้องใช้มีดอกเดียวแล้วครับ ต้องใช้สิมานสองดอกแล้วครับ โอ้ยฮอน ทางกลับกันนะครับ โอ้ตัวนี้ดอกหนึ่ง บานเห็ดแมงคือกินเลย บาน คอยกันนั่งฟรีฟรีสไตล์ โอ้ยเนาะ ใจเบอร์มี เออครับนี่คือคือบานเบิดแล้วครับนี่ผมผม เห็ดละ บานนะครับนี่ บานยังถือว่า บ่บานคักเลยครับนี่ <laughs> โอ้ตัวไข่ก็มีด้วยครับนี่กำลังโมกินออกมานี่ <laughs> กำลังเป็นไข่ก็มีด้วยครับไข่ออกมาครับ ไข่หนึ่ง ตัวนี้บ้านเบิดครับผมผม เก็บกันครับเบิดครับ เห็นตัวไข่ยังอยู่ครับนี่ ไข่เห็ดเลย เก็บใส่โอได้ครับนี่ ใส่โอมา สาหนาม เห็นเห็ดหาเห็ดย่างมาหาเห็ด เห็ด ว้าว เอาเห็ดยังได้กินนี่ แกงก็กินเลยหมกก็กินเลยครับผมนี่ ผัดเห็ดละโงกนี่ว้า เคยกินว่าผัดเห็ดละโงก กินแล้วนอน รับนอนดีเวียงเนาะครับเนาะ กินแล้วเมาเห็ดเวียงเนาะผัดเห็ดละโงกเนาะ <laughs> ผมเคยแต่ผัดเห็ดละโงกนี่แหละครับ บานเบิดตัวนี้ตีลังกาลงมาเลยผม ใส่โอ เก็บเห็ดละโงกใส่โอ โอ้ย ได้แต่หัว ขาเอามันดึงบ่ออก มันคือกินขาดเครื่องกัน เป็นงูเหลือง คือกินหน่อยคือ กินเลงเขา จนเต็มโอครับผม เห็นไปแกงกับหมอหนึ่งครับมันบานตอนจูมบ่เห็น เดินทางกลับแล้วครับ